กับคำพูดที่ว่าคุณจูนคุณคิดอะไรของคุณทำงานกับคนปกติก็ปวดหัวอยู่แล้วแล้วคุณยังอยากมาทำงานกับคนพิการคำพูดนี้เคยเกิดขึ้นในสังคมอยากจะตอบเขาเหล่านั้นว่ายังไงฮะ คุณจูนครับจุดเริ่มต้นที่เราก่อตั้งบริษัทนี้มีจุดเริ่มต้นยังไงครับ
ได้เจอกับเพื่อนที่ตาบอดค่ะแล้วก็เราก็เรียนเหมือนด้วยกันเราก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือให้เพื่อนแล้วก็เราก็พบว่าเพื่อนเก่งมากๆเลยพอเพื่อนสอบผ่านนะคะแต่เราสอบตกภายใต้เลข5ก็มีน้ำตาซ่อนอยู่นะคะ อันนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้แบบเราเห็นเลยว่าคนพิการเขาเก่งจริงๆแล้วแบบใครบอกว่าคนพิการไม่เก่งจะว่าไม่จริงเลยแต่ว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคของเขาคือเขาเข้าถึงอย่างอันนี้คือสื่อการเรียนเขาเข้าถึงไม่ได้เท่าเราซึ่งมันก็เลยอาจจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาอะไม่สามารถแบบดึงศักยภาพหรือความเก่งมาได้ค่ะ
พอเราได้เรียนรู้ซึมซับศักยภาพของคนพิการแล้วมันทำให้เราเกิดไอเดียนี้เลยไหมครับ
จุดเริ่มต้นอันแรกเลยเราไม่ได้ทำแบบเป็นบริษัทเลยค่ะเราเป็นแค่โปรเจกต์เล็กๆที่ทำเรื่องให้คนพิการในมหาลัยเขาเข้าถึงสื่อการเรียนได้เขามีรายได้ระหว่างเรียนเขาจะมีโอกาสเรียนจบได้มากขึ้นอีกข้อหนึ่งที่แบบเกิด Impact เลยคือที่บ้านหลายๆคนของคนพิการอาจจะบอกว่าอย่าเรียนเลยเรียนไปจบไปก็ไม่มีงานทำวันนี้พอเขายังเรียนไม่จบเขามีงานทำแล้วน้องๆบางคนตอนนั้นสามารถที่จะส่งเงินผ่อนบ้านให้ที่บ้านได้
กับคำพูดที่ว่าคุณจูนคุณคิดอะไรของคุณทำงานกับคนปกติก็ปวดหัวอยู่แล้วแล้วคุณยังอยากมาทำงานกับคนพิการคำพูดนี้เคยเกิดขึ้นในสังคมอยากจะตอบเขาเหล่านั้นว่ายังไงฮะ
จริงๆคนพิการกับคนไม่พิการในมุมมองของ Vulcan เหมือนกันคำว่าเหมือนกันคืออะไรเรามองว่าเขาก็คือคนหนึ่งคนที่มีศักยภาพและมีความแตกต่างและก็มี weakness เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูคือเราดูว่าเขาทำอะไรได้ดีเขาทำอะไรได้ไม่ดีแค่นั้นเองเหมือนเราก็หาตำแหน่งที่มันเหมาะกับเขา
เราอยากให้เขาได้รู้ว่าสังคมให้โอกาสอะไรเขาบ้างอยากบอกอะไรคนพิการไทยครับ
อยากให้คนพิการคือเขามองว่าเขามีศักยภาพในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งที่เราเองก็พยายามทำคือเราพยายามทำไงก็ได้ให้บริษัทเราแข็งแรงเพื่อเราจะเป็นเสาหลักให้คนพิการและจ้างงานให้ได้เยอะขึ้นพอเขาพัฒนาตัวเองเขาก็อยากได้การจ้างงานอยากมีงานทำเนาะเพราะถ้าเกิดพัฒนาตัวเองไปไม่มีตลาดงานรองรับเขาก็หมดกำลังใจที่จะพัฒนาแล้วจูนก็เชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้คนพิการหลายคนอ่ะกลัวเรื่องวุฒิกลัวเรื่องอายุแต่จูนเจอมาแล้วหลายคนนะคะอย่างที่
ครับ
Vulcan เนี่ยบางคนคืออายุ50กว่าเพิ่งมาเรียนรู้เรื่องนี้แล้วเขาก็ทำได้แล้วเขาได้รางวัลด้วยค่ะประจำสัปดาห์เนี่ยเพราะฉะนั้นจูนมองว่าอายุหรือว่าเรื่องวุฒิเนี่ยมันไม่ใช่ข้อจำกัดและเราเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เลยในการพัฒนาตัวเองค่ะ
สังคมได้เรียนรู้ว่าเขาทำได้สังคมได้รับรู้ว่าเขามีศักยภาพมีประสิทธิภาพและสังคมได้เห็นว่าเขามีคุณภาพสิ่งนี้คือสิ่งที่ Vulcan ให้กับสังคมต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ